สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมทาง Facebook Live อยู่ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาติดตามบรรยากาศหลังจากที่เมื่อวานช่วง 4 ทุ่ม แล้วก็ช่วง 9 โมงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เกิดเหตุระเบิดถึง 2 ครั้งด้วยกัน ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายครับ ล่าสุดแม้ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะเข้าหารือกับหน่วยงานความมั่นคงถึงมาตรการรักษาความปลอดภัย แล้วก็อนุญาตให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ เปิดพื้นที่ขายของและให้บริการปกติ แต่ว่าวันนี้ครับทีมข่าวเรามา ในเบื้องต้นก็จะเห็นว่าบริเวณพื้นที่โดยรอบตลาดโต้รุ่ง หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เดิมทีนะครับ จะเปิดให้บริการจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็มีเหล่าพ่อค้าแม่ขายมา ขายของกันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าบรรยากาศในตอนนี้ครับ ตลอด 4 ข้างทางตลอด 4 แยกที่เป็นตลาดหัวหินเอง ก็เงียบสนิทเลย เพราะว่า จากการที่ผมได้สอบถามพ่อค้าแม่ขายเองเขาก็บอกว่า ยังมีความรู้สึกหวาดระแวง แล้วก็พื้นที่ตรงที่ตั้งตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ครับ ก็ ยัง มืด มีค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับตัวของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่หัวหินในวันนี้ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างที่จะมืดมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าวันนี้เงียบมากไม่มีพ่อค้าแม่ขายมาขายที่ตลาดหัวหินเลย แต่ว่าที่ผมสังเกตส่วนหนึ่งเองก็จะพบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยจะน้อยลงเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง หลังเกิดเหตุระเบิดที่ หัวหินนะครับ ส่วนหนึ่งเองที่เห็นนักท่องเที่ยวที่ยังคงเดินทางมาอยู่ก็คือ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวเอเชียหรือว่าชาวตะวันตก ก็ยังคงมา ท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่โดยรอบหัวหิน อย่างเมื่อช่วง 10 นาทีที่ผ่านมาที่ผมเฝ้าสังเกตการอยู่ที่หน้าเทศบาลหัวหินก็พบว่า มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ได้มาถ่ายรูปนกที่เกาะอยู่บนสายไฟแบบนี้บริเวณด้านหน้าเทศบาลหัวหิน แต่บรรยากาศบริเวณเทศบาลหัวหิน หน้าเทศบาลหัวหินกับบริเวณพื้นที่ตลาดโต้รุ่ง แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะว่าไม่มีพ่อค้าแม่ขาย ครับ ส่วนที่ผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งก็คือร้านขายดอกไม้ ที่ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยก่อนหน้านี้ คือผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับร้านขายดอกไม้ ร้านนี้ครับ ซึ่งเป็นร้านขายดอกไม้ แล้วก็มีพวงมาลัยดอกมะลิไว้สำหรับวันแม่ คุณป้าเจ้าของร้านเองแล้วก็ลูกหลานเองก็บอกว่าที่ตัดสินใจมาขายวันนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเนื่องในวันแม่ก็ได้ทำดอกมะลิมาเพื่อให้บริการกับ ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวในโอกาสสำคัญนะครับ จึงตัดสินใจที่จะมาขายแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานเองเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณป้านะครับ คุณป้าครับสวัสดีครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ร้านเห็นร้านเราอยู่ร้านเดียวเลยตอนนี้ที่ตลาดโต้รุ่งที่มาขายริมฟุตบาทแบบนี้ทำไมเราถึงตัดสินใจมาขายครับคุณป้าเดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่าจะได้เห็นแสงสว่าง ครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณป้าเจ้าของร้านนะครับ
ที่เราตัดสินใจมาขายเพราะเราลงทุนไปเยอะแล้วของเราเยอะเราต้องมาขาย
ครับ
ถ้าเราไม่มาขายของเราเหลือเราก็ขาดทุนเราก็ต้องมาขาย
ครับ คุณป้าถามตรงๆเลยนะครับ หวาดระแวงไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันก็มีบ้างนะ <laughs> ตกใจอะ
อืม ครับ คือเพื่อนที่ขายของของเราวันนี้เงียบเหงามาก
เงียบเหงามากหยุดไปเยอะเลยหยุดเกือบหมดอ่ะ
อืม ครับ
แต่จริง ๆ แล้วอะก็มั่นใจนะความจริงแล้วหัวหินมันไม่เคยมีเรื่อง
อืม
ไม่เคยมีแบบนี้เลยหัวหินเนี่ย
อย่างนี้
ครับ
จริงๆถ้าหัวหินเนี่ยปลอดภัยนะ
ครับ
ปลอดภัยมากหมายถึงว่าเราไม่เคย เราก็มั่นใจอะทหารตำรวจเขาเยอะนะ
ครับ อืม แม้ว่าวันนี้เองทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะหารือกับนายกเทศมนตรีแล้วก็ทหารตำรวจ
เราคิดว่า มันไม่น่าจะบานปลายแบบเยอะขนาดเนี้ย
ครับ อืม มาพูดถึงที่เราตัดสินใจมาวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยที่เราลงทุนไปกับการซื้อดอกไม้ซึ่งเป็นดอกไม้สดถ้าขายวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อาจจะขายได้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าอาจจะเฉาแล้วก็วันนี้เป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความรักให้แม่เพราะว่าเป็นวันแม่ด้วยครับก็เลยเป็นปัจจัยหลัก อืมขายดีไหมครับ
ก็ ค่อนข้างจะดีแต่ยังไม่ดีทีเดียว
อืม ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ครับ
ได้เรื่อยๆค่ะได้เรื่อยๆค่ะ
ขายได้เรื่อยๆเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับก็จะเห็นว่ามี คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นชาวหัวหินมาซื้อเองแต่ก็เห็นมาเป็นระยะระยะเพราะว่ามีร้านขายดอกไม้เพียงร้านเดียวที่อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ คุณป้าครับกี่ปีแล้วครับที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยที่ตลาดโต้รุ่งเงียบ
โอ้ยมาอยู่นี่โอ้ย50-60 ปีแล้วนะไม่เคยมีแบบนี้เลยนะ
ครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
อืม
มาเจอตรงนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ 50-60 ปีเลย
ใช่ป้ามาอยู่ได้ห้า
คือปกติที่ตลาดโต้รุ่งผมจะแพนกล้องไปนะครับจะเห็นว่าสี่ฝั่งทางเนี่ยจะเป็นพื้นที่ขายของแล้วก็มีนักท่องเที่ยวแน่นอนว่ามีนักชาวต่างชาติเยอะมาก
เยอะมาก
มาจับจ่ายซื้อของกันแต่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ไม่มีใครมาเลย
อืม
เขาหยุดหมดเลย
อืม ครับ
คืนนี้ยังไม่รู้จะมาหรือเปล่า
อืมมืดมาก
เมืองท่องเที่ยวเรานี่กลัวว่า
อืม
จีนจะไม่มา
ครับ
เพราะมันเขาอยู่ท่องเที่ยวเขากลัว
ครับ อย่างที่เห็นได้ชัดนะครับคุณผู้ชมก็ จากที่ผมได้พูดคุยกับคุณป้าแล้วก็พี่นะครับเขาก็บอกว่าที่ เกิดเหตุระเบิดส่งผลกระทบแน่นอนว่าชีวิตความเป็นอยู่กับคนในพื้นที่แล้วก็ การค้าขายของคนในพื้นที่เอง ก็เกิดความหวาดระแวงว่านักท่องเที่ยวจะไม่กล้ามา ซึ่งผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ครับว่า แม้ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยจะบางตาแต่ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ทั้งชาวเอเชียแล้วก็ชาวยุโรปนะครับ ได้ เดินทางมาบริเวณพื้นที่ต่างๆ ที่เป็นสถานบริการของหัวหินกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจะเห็นว่า วันนี้จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นแหล่งตลาดโต้รุ่ง ซึ่งเป็นแหล่งจับจ่ายซื้อของซื้ออาหารไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยววันนี้ จะเงียบเหงา แต่ก็มีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับ ก็ยังคงเดินทางมา ดู จับจ่ายซื้อของในพื้นที่อยู่นะครับ นี่นะครับ
เอาของมา
พี่ครับ
ครับ
พี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ขายเป็นไงบ้างครับพี่
อ๋อ ก็ไม่มีใครขาย มีน้องร้านเดียวไง
อืม
มีน้องร้านเดียวทำของไว้แล้วก็ต้องขาย
ครับ
แต่โต้รุ่งอะเขาบังคับให้ปิดเลย
อืม ครับ
ก็เลยไม่ค่อยมีคนขาย แต่ว่าบางคนอะทำของไว้แล้ว เขาก็ขายตามบ้านเขา
ครับ
บ้านเขาอยู่ตรงนู้นอะเนาะ
ครับ พี่ครับนิดนึงครับ พี่ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วนะครับ
15 ปีแล้ว
15 ปี
เท่าอายุลูกอะพอลูกเกิดอะ
อ๋อเท่ากับน้องที่อยู่ข้างหลัง
ใช่
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยเลย
ก็มีที่ว่าคราวนั้นมีช่วงนั้นที่ว่าเตือนอะก็จะมีทหารมาคอยกัน
ครับ
ไม่มีเหตุการณ์จริง
คือมีช่วงหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่เทศบาลเมืองหัวหินเคย
มีประกาศ
ประกาศเตือนว่าจะถูกลอบวางระเบิด
อ่า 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 ใช่
แต่ก็ไม่เกิดเหตุการณ์จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนช่วงประมาณ4
ใช่
ทุ่มเกิด2จุดไล่เลี่ยกันแล้วก็ตอนเช้าระหว่างที่ชาวบ้านชาวหัวหินแล้วก็นักท่องเที่ยวนี่แหละ
ใช่ ใช่ อ่ะพี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้พี่ไปทีแรกพี่ก็นึกว่าเขาอะทำเก้าอี้ตก พี่ก็โวยวายใหญ่เลยเสียงดัง
อ่า ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ พอระเบิดลูกที่สองปุ๊บถึงได้รู้ว่าเป็นระเบิด
ครับ
พี่ก็เลยต้องรีบเก็บของเลย
อืม
เคลียร์พื้นที่ตำรวจเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาก็วิ่งมาเคลียร์พื้นที่กันพอดีเลย
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ไอ้เนี่ย
ครับ
ทำให้แบบว่า เราก็ต้องรีบเก็บร้านใช่ไหมล่ะ
ครับพี่เองก็อยู่ในเหตุการณ์ได้รับผลกระทบทั้ง
ใช่เพราะว่า พี่ไปขายตรงนู้นอยู่ไปตอนเช้า
ตอนเช้า ตอนเช้าไปขายของที่นู่นอยู่เหมือนกัน
เด็กเบียร์พี่ไปขาย ขายข้าวใส่บาตร
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างที่ประชาชนทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันแม่
เสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้ว
ใช่
นะครับนี่ก็เป็นพี่คนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าขายบริเวณพื้นที่ใกล้กับตลาดโต้รุ่งนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแม้ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยจะบางตาแต่ก็เห็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกอย่างที่ผู้ชายสองคนเดินทาง เดินในตลาดโต้รุ่งนี้นะครับก็เป็นชาวตะวันตกซึ่งเป็นฝรั่งนะครับ นะครับเราก็จะเห็นว่าเงียบสนิทเลยคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยาย
เดี๋ยวเอง
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีค่ะ
สบายดีใช่ไหมคุณยายหวาดระแวงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ
ว่าแค่ตกใจแค่เมื่อเช้านึกว่า ไฟไม่แปลงไฟระเบิดที่ไหนได้กลายเป็นระเบิดก็บอกตกใจเลย
อ๋อเหรอครับ
อ่า
คุณยายไหนไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนี้ยายอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านใช่ไหม
นอนอยู่เสียงระเบิดมันดังขึ้น
เป็นยังไงบ้าง มันดังขึ้นแรงเราอยู่บ้านเราก็ได้ยิน
ได้ยิน
อ๋อ คุณยายโทษทีนะครับคุณยายเป็นชาวหัวหินเลย
ค่ะ ก็เห็นค่ะ
อยู่มากี่ปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่เกิดได้72แล้ว
72แล้วเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับคุณยาย
ไม่เคย
72 ปี
ครั้งนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยอยู่มาตั้ง72 ปีแล้ว
อ๋อครับ อืม
น่ากลัว
ครับ
ตกใจก็ไม่เคยเจอแบบนี้
เพราะว่าหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเยอะมากเนาะ
ใช่เป็นเมืองที่สงบด้วยไม่เคยปรากฏเป็นครั้งนี้ครั้งแรกที่ว่าโอ้ร้ายแรงมากเลย
ครับ เออ
ไม่เคยอย่างนี้เลย
ครับ
ตกใจ
แล้วปกติตอนเทศกาลสำคัญสำคัญ
ก็ไม่มีแบบนี้
ของบ้านเราอย่างเช่นวันแม่เนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะเพราะว่าวันหยุดยาวใช่ไหมครับ
ค่ะ เยอะ แม่ค้าขายของดีทีนี้
เมื่อ คืนรถยังติดอยู่เลย
อืม
ไม่มีเลยคนกลัวกลับเลย
อืม คือวันนี้แตกต่างได้ชัดเพราะว่าคนกลัว
ค่ะ
แล้วก็ แม้ว่าทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็หน่วยงานความมั่นคงจะอนุญาตให้สถานบริการเปิดแล้วก็เปิดการจราจรแต่ก็
แต่เขาก็ไม่มา ค่ะ
ไม่มีคนเลย
ไม่มีเลยแย่ไหมครับผมแย่
บางมากเลยนะครับแล้วก็
เตรียมไว้เตรียมค้าขายไม่ได้ขายเลย
ครับ ซึ่งบางร้านตลาดโต้รุ่งจะปิดถึงเที่ยงคืนใช่ไหมครับแต่ว่าจะ
ค่ะตีหนึ่งตีสองก็ยังอยู่
ตีหนึ่งตีสองก็ยังอยู่แต่ว่าจากที่ผมได้เดินดู
ค่ะ
สำรวจพื้นที่เนี่ยจะเห็นว่าแม้ว่าบางร้านเปิดอยู่เขาก็เริ่มทยอยปิดกันแล้ว
เขาปิดหมดแล้วปิดหมด
อ่า
นี่ปิดแล้วไม่มีเลยเนี่ย
ครับ
ไม่มีเลยปิดหมด
มีสองสามเจ้านี่เองนะ
อืม
เออนี่ถ้าร้านพวงมาลัยเขาไม่เปิดนะนี่ก็ไม่มา
ที่ อ๋อ
มีสามเจ้านี่เอง
ครับ มีอยู่ประมาณ3ร้านที่มาขายประจำ
สามร้าน
ค่ะ
อย่างพี่ทำไมถึงตัดสินใจมาขายทั้งที่
เออ
หลายๆร้านก็ไม่มาขาย
พอดีแม่แฟนอยู่ในซอยนี้ก็จะมาดูแลแม่แฟนด้วย
อืม ครับ
เพราะว่ากลัวเขาจะเป็นอะไรไปเขาแก่แล้วไง
ครับ หลายคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วก็ไม่ได้ติดตามข่าวเมื่อคืนเดี๋ยวให้พี่เปรียบเทียบชัดเจนเลยนะครับว่าถนนเส้นนี้ที่เป็นตลาดโต้รุ่ง เหตุการณ์วันนี้กับเมื่อคืนมันเป็นยังไงบ้าง
ผมเมื่อคืนรถติดมากเมื่อคืนรถติดมาก
อ่า
วุ่นวายมาก
ครับ
แต่วันนี้ไม่มีเลยไม่มีคนเลยโปะปาย
มันหมายกลัวไงกลัว
อืม
เพราะเขาปิดโซนนะเขาปิดโซน
ครับ
ยายก็ออกมาเพิ่งนึกพอถึงยายไม่ออกมาเลย
สี่แยกอะ
อืม
บ้านออกมาเลย
ปิดโซนอะ
ครับ อืม
แต่เรารู้ข่าวพอร้านนั้นแล้วพี่เขาอยู่ที่ทะเลอยู่ตรงห้าแยกก็ได้บ้านน้องอยู่ตรงนู้นแหละ
อืม
บ้านเดิมแต่ไม่ได้แฟนที่นี่ไง
ครับ
ทีนี้พอเราได้เหตุการณ์เขาก็โทรหาเราใหญ่เลย
อืม
เราก็ ตายแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะไปขายตรงนู้นเราจะไปขายยังไง แล้วสุดท้ายพอเช้าปุ๊บเราก็ไปขายได้ แต่ว่าก็ได้ไม่เท่าที่ควรนะได้พอประทังธรรมดานิดๆหน่อยๆ
อืม ครับ
ปกติจะแบบขายไม่ทัน
ถามจริงว่าตอนนี้เรายังรู้สึกกลัวไหมว่ามันจะเกิดซ้ำ
โอ้ยกลัวยังกลัวอยู่เลย
มาก เพราะว่าพี่อะเห็นเจอเหตุการณ์จริงเมื่อเช้าที่พี่เล่าให้ฟังเจอเหตุการณ์จริงมากับตัวเองอะหน้าซีดมากเลย
อืม
พี่สาวบอกหน้าซีดมากเลย เฮ้ยต้องรีบกลับบ้านอะ
มีผู้เสียชีวิต2รายรวมกับ 3จุดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก20กว่าราย
เหรอ อืม
เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด
ใช่ไม่เคยไม่เคย
ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็พื้นที่อำเภอหัวหินเลย
วันนี้มึงสงบไม่เคยมีเป็นครั้งนี้ครั้งแรกเลย
โอ้ย ยังจะแบบ
อืม
ไม่เคยแบบนี้เลย
ยังพอเรานึกแล้วนึกทีไรนะใจสั่นทุกทีเลย
อืม
เหนื่อยเห็นสภาพเพราะตอนที่คนวิ่งหนีอ่ะ
ทีนี้เศรษฐกิจแย่คนไม่มากล้ามาเที่ยว
อืม
ทีนี้แย่เลยทีเนี้ย
อืม
แต่ถ้าว่าเขาควบคุมสถานการณ์ได้พรุ่งนี้โต้รุ่งคงจะเปิดได้แล้วนะ
ครับ
บางคนเขาก็ทำของไปแล้วมีหลายคนที่เราเปิดเงี้ยแล้วคนในโต้รุ่งอะเขาก็มานั่งแถวนี้แหละ
ครับ
แล้วเขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยทำของให้หมดแล้วหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม ซึ่งที่บอกว่าคือจุดเนี้ยเป็นตลาดโต้รุ่งแล้วก็เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวจะซื้อของแล้วก็มานั่งกิน
ใช่ ใช่ ใช่
คือเยอะมากเลยหาที่นั่งแทบไม่ได้เลย
ใช่คนจะเดินเนี่ยเดินเดินไปเดินมาเนี่ยแล้วก็ไปเข้าโต้รุ่ง
อ่า ครับ ครับ
เพราะว่าเราทำทางเราเป็นที่จอดรถไง
อืมแต่วันนี้ ก็เป็น อย่างที่เห็นนี่แหละ
อ่า
บาง
ใช่
ไม่มีเลย <laughs> พี่บอกไม่มี
ใช้คำ
โล่ง
เลย
ว่าไม่มีเลยแต่
ไม่มีเลย
ใช่
ก็จะเห็นมีกลุ่มของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะเนาะมาเป็นกลุ่มตั้งแต่2คนขึ้นไปเนี่ยจะ
ค่ะ
ใช่
มาเป็นกลุ่มแล้วก็เดินมาพื้นที่นี้เป็นระยะซึ่ง
ใช่ใช่ เพราะว่าทางนี้มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นทางขึ้นรถตู้พวกรถจากกรุงเทพไงแล้วเขาจะเอาทางบายพาสไง
อ่า ครับ ครับซึ่งเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเองนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวเอเชียหรือว่าชาวตะวันตก
อืม
อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารทางการไทยมากนัก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นะครับก็ทำให้
เขาไม่กล้า
ได้รับผลกระทบกับผู้ประกอบการ
ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าขอบคุณมากนะครับ
ใช่บางเขา ครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูอีกร้าน
ค่ะโอเค
ได้
หนึ่งตรง
ได้ได้
ได้ได้ไป
โน้นครับ
ได้ได้ ดูแม่ค้าสองคนเองมีคนเลย
ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมที่รับชมสดๆตอนนี้นะครับไปอีกร้านหนึ่งซึ่งเราจะขอรบกวนทางกลุ่มของแม่ค้านะครับผมที่มาขายพวงมาลัย คุณน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณน้าสวัสดีครับ คุณน้าเป็นยังไงบ้างวันนี้โอ้โหดอกพวงมาลัยเตรียมไว้เยอะมาก
เงียบ เงียบมากเลยจ้า
เยอะ ลงทุนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลงทุนไป เกือบแสนเป็นแสนแล้วจ้ะ
เป็นแสนเลยนะครับขายกี่วันครับเนี่ย
ขาย2 วันค่ะ
2 วัน โอ้โห
ขายวันที่
หมายถึงแสนดอกหรือว่าแสนบาท
ไม่แสนบาท
แสนบาทเลยเหรอครับ
<laughs> เพราะว่ามาลัยนี่แพงมากเป็นมาลัยวันแม่แพง
ครับคุณผู้ชมครับคุณป้า ตัดสินใจ ซื้อ พวงมาลัยซื้อดอกมะลิ
จ้ะ
ลงทุนงบประมาณในการทำดอกมะลิวันแม่เพื่อจะขายเนี่ยรวมเป็นแสนบาทเลย
จ้ะ
ขออนุญาตนะครับขายได้ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ยังไม่ได้ครึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ครึ่งเลยเพราะว่าเมื่อเช้ากำลังขายดีแล้วพอดีเกิดเหตุก็เลยเงียบเลย
อ๋อเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนช่วงเช้าวันแม่ครับคนมาซื้อเยอะ
จ้ะ เยอะ กำลังขายดีเลยจ้ะ
กำลังขายดีเลย
จ้ะ
โอ้โห ครับ
กำลังขายดีพอโดนระเบิดก็ไปกันหมดเลยกลัวกันไง
อืม ครับ
แม่ค้าในตลาดเก็บหมดเลยจ้ะ
ซึ่งแน่นอนว่าดอกมะลิ ราคาค่อนข้างที่จะสูง
จ้ะลงทุนสูง
มีผู้ชมที่รับชมทาง Facebook Live สดๆก็บอกว่ามะลิราคาสูงด้วยตอนนี้ก็อวยพรให้
จ้ะ วันแม่
ใช่ครับแล้วก็อวยพรให้คุณป้าขายดีๆ
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ครับ ครับเราก็จะเห็นว่ามีประชาชนนะครับก็เดินทางออกมาซื้อพวงมาลัยเพื่อที่จะไป
150จ้ะ อันนี้เท่ากันหมดป่ะคะจ้ะ
ไหว้แม่เนื่องในวันแม่กันต่อเนื่องนะครับ
150อย่างนี้ 100
ตอนนี้เองก็จะเห็นว่าก็มีทยอยมาบ้างใช่ไหมครับป้า
จ้ะตอนนี้พักเย็นนี้ขายได้หน่อยจ้ะ
ขายได้หน่อยใช่ไหมครับอืม
จ้ะ ก็เพิ่งขายได้
อืม
แต่ปกติถ้าไม่มีเอรานะหมดไปแล้ว
ครับเปรียบเทียบให้ วันแม่ปีที่ผ่านมาขายดีมาก
จ้ะขายดีมาก
อืม แล้วอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราวันนี้เราขายไม่หมดอะครับ
ก็ต้องทิ้ง
คือต้องทำยังไงครับถ้าขายไม่หมดแล้วครับ
ถ้าไม่หมดก็ต้องทิ้งอะจ้ะเพราะมะลิมันอยู่ไม่ได้นาน
ครับ
พอมา50พอดอกมะลิอยู่ได้เต็มที่2-3
อืม
วันก็ต้องทิ้งแล้ว
อืม ครับ ก็อยู่ได้ประมาณ2-3 วันก็ต้องทิ้ง เนี่ยเราจะอยู่ถึงประมาณกี่โมงครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆอะจ้ะ
นั่งไปเรื่อยๆอืม
เผื่อได้ลูกค้า
ครับ ถามตรงๆเลยนะครับในฐานะที่เราเป็นคน หัวหินแล้วก็เป็นคนที่ขายของในพื้นที่เนี้ยจากเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้น3จุดเนี่ย
จ้ะ
ตอนนี้เรารู้สึกกังวลใจหรือว่าหวาดระแวงว่ามันจะเกิดซ้ำไหมครับ
ก็กลัว
กลัว
หวาดระแวงมาก <laughs> จ้ะ
อืม
ไม่อยากให้คนเป็นอะไรนะสงสาร
อืม
จ้ะ
ครับ
ก็รู้สึกเศร้าใจแหละ
ครับ อืม
สงสารนะคนแก่เด็กเจ็บตายกัน
ครับ
หาญาติกันไม่เจอเนาะ
ครับ
เมื่อคืนยังหาญาติไม่เจอเลยที่บาเบีย
ครับ
ที่เขาตายที่อีกอ่ะ
อืม คือตอนเช้าป้าก็ขายปกติเลยก่อนเกิดเหตุการณ์ขายตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะขายตรงนี้แหละ
ขายตรงนี้เลย จุดตรงนี้ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุเพราะว่าอยู่คนละซอยถัดั
ฟ งถนนฝั่งนู้น
ฝั่งข้างหลังป้าไปแค่ถนน
อ่ะ
ประมาณสองซอย
ใช่
ถ้าเดินข้ามไปนะครับได้ยินเสียงดังไหมครับ
ใช่ ได้ยินจ้ะ
ได้ยินเสียงดังเลยตอนนั้นคือจราจรพื้นที่โดยรอบตรงนี้เขาปิดอย่างป้า
ยัง
ยังไม่ปิด
จ้ะตอนนั้นกำลังขายดีกำลังค้าขายกันดีเลย
ยังไม่ปิด อืม
พอได้ยินก็ตัวใครตัวมันเลิกขาย
อืม ครับ <coughs> คือ อีกนิดนึงครับ ที่เราขายอยู่เนี่ยเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราซื้อมาป้า
ก็เหลือเกือบครึ่งอะจ้ะ
เหลือเกือบครึ่งหนึ่ง
ขายไม่ได้เลยเมื่อเช้า
ครับ เนี่ยนะ
ก็จะขายดีก็เลยลูกค้าก็ไปหมดก็เลยไม่ได้ขายก็เพิ่งมาได้ตอนเย็นนี้หน่อย
ครับเนี่ยนะครับก็เป็นผลกระทบอีกจุดสำคัญเลยสำหรับการทำมาหากินของกลุ่มพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับแน่นอนว่าดอกมะลิช่วงนี้ราคาแพงด้วยแล้วก็
จ้ะราคาสูง
อย่างคุณป้ารายนี้รับมา 100,000 กว่าบาทแต่ว่าขายไปยังไม่ถึงครึ่งก็เกิดเหตุการณ์นี้ก่อนก็ทำให้ขายดอกมะลิไม่ได้แล้วก็วันนี้เองก็ตัดสินใจที่จะเดินทางมาขาย เพื่อที่จะขายได้ให้มากที่สุดนะครับ
ขายเอาทุนขึ้นก็ยังดี
ครับ เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงามากเลยนะครับ นานๆทีถึงจะมีกลุ่ม พ่อค้ากลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์ มาซื้อของที่ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ บริเวณพื้นที่โดยรอบ
มาแล้วบัวลอยเก็บร้านแล้ว
บัวลอย
เอาไปเลย
คุณ มี น้า มีพี่
กลับไปเลยเอาไปเลยกลับร้านแล้วครับ
อ๋ออันนี้ให้ผมเหรอครับ
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเหลือแค่นี้กลับบ้านแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
ก็เป็นน้ำใจของแม่ค้านะครับที่ขายที่ตลาดโต้รุ่งนะครับซึ่ง ได้เอาให้กับทีมข่าวเนชั่นเราไปกินคืนนี้เพราะว่า หลายคนเองที่ขับรถผ่านก็บอกว่าเห็น ช่องนี้รายงานมาตั้งแต่เมื่อคืน ครับเขาก็ติดตามอยู่ ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ อันนี้คือกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
กลับค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอารถกลับบ้าน
กลับบ้านเลย ครับ แม้ว่าพ่อค้าแม่ขายจะได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดครั้งนี้แต่ก็ทุกคนก็ ยังมีน้ำใจนะครับแล้วก็ได้เอา ขนมมาให้ทีมงานเรากลับไปกินที่พักนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามไปเราจะเห็นว่ามี คุณตากับคุณยายนะครับผมนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน ครับ คุณตาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับจากเนชั่นทีวีนะครับพอดีมาทำข่าวเรื่องระเบิดนี่แหละแล้วก็จะมาสำรวจบริเวณพื้นที่โดยรอบของ ตลาดโต้รุ่งนะครับ
ค่ะ
เห็นมานั่งอยู่หน้าบ้านแบบนี้ครับถามจริงว่าในฐานะที่เราเป็นคนที่อยู่ในชุมชนเป็นคนหัวหินเลยเนี่ยเรารู้สึกหวาดระแวงไหมครับ
ค่ะ
เรารู้สึกหวาดระแวงไหมครับ
ก็นิดนึงอะค่ะแต่ว่า
นิดนึงใช่ไหมครับ
เฝ้าระวังดีกว่าไหมคะต้องเฝ้าระวังมากกว่า
เฝ้าระวังใช่ไหมครับก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับทางภาครัฐด้วยเนาะครับอย่างบ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเทศบาลเลย
ต้องคอยระวัง ใช่ ใช่ค่ะ
มีการเฝ้าระวังอะไรยังไงบ้างครับพี่
อย่างวันนี้ มีเห็นเขามีวัตถุต้องสงสัยมั้งคะเป็นถุงอะไรสักอย่างตรงหน้ามูลนิธิอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็ คงมีโทรแจ้งแล้วก็มีการปิดถนนแล้วก็ กั้นช่วยกันกั้นพวกแม่ค้าก็เอาพวกกลวยมากั้นไม่ให้ก็คือช่วยทาง พวกเจ้าหน้าที่อะค่ะกั้นทางไม่ให้เข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รอกันรอพวกหน่วยเก็บกู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็
อืม
ช่วยกันแล้วก็ปิดตลาดก็เงียบตั้งแต่ประมาณเที่ยง
เที่ยง
เที่ยงเลย
คือปกติที่ตลาดโต้รุ่งเนี่ยจะคึกคักกันตั้งแต่หน่อยเพราะว่า
จริงๆมันเป็นตลาดสดค่ะแล้วก็จะยาวต่อเนื่องบ่ายๆก็จะ
อ่า ตลาดสดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เงียบอะนะคะแต่ว่าพอโต้รุ่งก็จะเริ่มสัก6
ครับ
โมงเย็นก็จะเริ่มมีคนมาก็จะคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
ครับโต้รุ่งก็คืออยู่บริเวณจุดนี้
ใช่ค่ะเป็นถนนเขาเรียก ถนนอะไรนะคะ
ตรงที่น้องยืนเนี่ยจะไม่ว่างเลย24 ชั่วโมง
อ่า ครับ
ใช่
จะ
คือจุดที่ผมยืนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยว
คือ24ชั่วโมงหมายความว่าช่วงเช้าเนี่ย
อ่า
เช้ามืดก็จะเป็นตลาดสดอยู่
ตลาดสด
ตลาดสด
ด้านนี้
ครับ
พอช่วงบ่ายเย็นช่วงเย็นก็เป็นตลาดโต้รุ่งอยู่ฝั่งนี้
อ่า
นั้น
ก็จะมีนักท่องเที่ยว
จะมีคนเดินไปเดินมาตลอด
ครับ
กลางคืนก็จะมีลงของมีอะไรคึกคักมากค่ะ
อืม
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเกิดบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้เลย
ผมเกิดบ้านหลังนี้เลยเกิดที่บ้านเลยเพราะไปคลอดไม่ทัน
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่
กี่ปีแล้วนะครับคุณน้าทุกที
45 ปีแล้ว
45 ปีครับผม
เกิดมาไม่เคยเห็น
ครับ
ล้างขนาดนี้
ครับ
เงียบสงัด
คือเป็นเรื่องที่คนในหัวหินเองก็บอกเล่ามาเพราะว่าผมจากที่ผมได้พูดคุยประมาณ 4-5 กลุ่มของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้เองก็บอกว่า 70 ปี 40 ปีเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยเพราะว่าถนนตรงนี้ คึกคืนกันตลอดทั้งวันเพราะว่าฝั่งขวามือพี่ก็จะเป็นตลาดเช้า
ใช่ ใช่
ฝั่งซ้ายมือพอตกเย็นมาหน่อยก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งซึ่งเปิดตลอด 24 ชั่วโมง
คือเปิดถึงเที่ยงคืนแหละค่ะแต่ว่าก็จะมีลงของเก็บของกันคึกคักกันนะคะ
อ่า อ่า
มันจะมีผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า
ครับ
เขาก็ลงของกันเข้าตลาดสดต่อ
อืม
คนเก็บก็เก็บไปคนที่มาใหม่รอบเช้ามืดก็มี
ก็ลงต่อ
ครับ
พอเช้ามืดมาปั๊บแม่ค้าก็เริ่มมาแล้ว
อืม
เริ่มมาก็จะเวียนกันอย่างเนี้ยตลอดคือ24ชั่วโมงจะไม่หยุดจะผลัดเปลี่ยนมา 3รอบ
ครับ อืม ครับ
3รอบด้วยกันเพราะฉะนั้นตรงนี้จะคึกคักที่สุด
อืม
ร้านที่ไปสัมภาษณ์เมื่อกี้คือร้านดอกไม้เนี่ย24 ชั่วโมง
อืม 24 ชั่วโมงเลย
แล้วเซเว่นเนี้ยเซเว่นที่ปิดไปเนี่ยปรับปรุงเนี่ย
เกือบ
ครับ
ก็เป็นเซเว่นที่ขายดีที่สุดในหัวหิน
ครับ คือระหว่างที่เราจะรายงานสดทางรายการข่าวข้นคนเนชั่นนะครับเราก็มา Facebook Live กันสดๆทาง Facebook ของพบแล้วก็ Facebook ของ Nation TV ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสัญญาณสดๆตอนนี้จากจุดแรกที่ผมเดินไปสัมภาษณ์เนี่ย น้าบอกว่าขายดอกไม้ตลอด
24ชั่วโมง
เลยนะครับขายตลอดเลยแต่ว่าวันนี้อย่างที่เห็นได้แหละครับก็
ไม่มีคน
ไม่มีคนละคนค่อนข้างที่จะน้อยมาก วันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับเห็นมีคุณตากับคุณยาย <laughs> แล้วก็มีน้า
ครับ
พี่มาอยู่ที่ห
นี่กำลังกลับแล้ว
น้าบ้าน <laughs> หน้าบ้านเนี่ยคือพูดคุยอะไรกันไหมครับหมายความว่าแบบเรามาพูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมหรือว่า อะไรกันยังไงบ้างครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่ให้กำลังใจกัน
ครับ
คือคนหัวหินเนี่ย ค่อนข้างสามัคคีกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรก็ให้กำลังใจกันแล้วก็ไม่เคยยอมแพ้
อืม
ไม่ถามว่ากลัวไหมตื่นเต้นกลัวแต่ว่าไม่ถอยก็ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันตลอดทั้งหมด ทุกคนเนี่ยเจอหน้ากันก็จะให้กำลังใจกัน
ครับ
จะ ฟื้นเร็ว จิตใจทุกคนจะฟื้นเร็ว ไม
อืม
่ ออกค่อนข้างประณามคนทำด้วย
ครับ
ประณามแล้วก็ก้นด่าคนทำสาปแช่งคนทำ
อืม ครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าหัวหินเกิดขึ้นถึง3จุดด้วยกันคือตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยตอนช่วงประมาณ4 ทุ่มกว่าๆเกิด2จุดใกล้กันแล้วก็2จุดนั้นมีคนตายขออภัยครับคนเสียชีวิต1ราย ช่วงเช้าที่ผ่านมาคือถัดจากซอยตลาดโต้รุ่งนี่แหละไปหนึ่งซอยก็จะเป็นหอนาฬิกาหน้าวัด
ใช่
หัวหิน
ได้ยินเสียงภรรยาได้ยินเสียง
เกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งระหว่างที่ประชาชนตักบาตรทำบุญตักบาตรกันวันแม่
ถัดไปสักชั่วโมงกว่า
ครับ
กำลังเก็บของ
ก็เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับชาวหัวหินเลย
ไม่เคย
ครับแต่ก็เห็นวันนี้ที่ผมได้มาสัมผัสเลยก็คือชาวหัวหินไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแล้วก็ให้กำลังใจกัน
แล้วก็เฝ้าระวังกันนะฮะทุกคนที่พร้อมใจกันปิดโต้รุ่งก็เพราะเป็นห่วงนักท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีการอะไรเลยทุกคนก็รู้กันว่าเฮ้ยเราแหล่งท่องเที่ยวทุกคนปิดหมด ทุกคนปิดหมดยกเว้นเซเว่นอีเลฟเว่นที่ยังเปิดให้บริการกับชาวท้องถิ่นอยู่
อืม ครับ
แล้วก็ร้าน local พวกนี้ฮะที่เปิดให้บริการกับชาวท้องถิ่นแต่ถ้าให้บริการท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนปิดเพื่อเฝ้าระวังกันหมด
อืม
ก็เป็นห่วงกันหมดนะฮะ
ครับจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเราเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล มาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับคือเข้ามาดูแลความปลอดภัยในพื้นที่
ครอบคลุมกันดีเนาะ
ก็ยังมีรถวิ่ง
อืม
รถวิ่งเวียนตลอดเวลา
มีรถเทศกิจวิ่งผ่านมีสายตรวจนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงที่กำลังเก็บกู้ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร
เหนื่อยแทนอ่ะ
วัตถุต้องสงสัยอะไรเงี้ยก็เดิน
อืม
เหนื่อยแทนเจ้าหน้าที่อะครับ
ตลอด มีสหอมีอะไรเงี้ย
ครับ ยังไงบ้างครับที่หลังเกิดเหตุการณ์เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่
คืออันนี้ฟังจากคนที่อยู่ข้างๆนะที่เขาดูการเก็บกู้พวกสงสารยังสงสารหมาตำรวจเลยฮะเพราะว่า
ครับ อืม
อ๋อใช่
ดูหอบดูเหนื่อยมาก
หมายัง
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยมากร้อน
กระโดดขึ้นรถไม่ไหว
อืม
หมากระโดดขึ้นรถไม่ไหว
ทุกคนก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจกันหมด
เอาว่าน่าจะไปหลายที่
คือสุนัขตำรวจที่มาตรวจหา
กระโดดขึ้นรถกลับตอนขากลับใช่
สารหาวัตถุที่ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นระเบิด
เหนื่อย
ก็เห็นสภาพที่อ่อนแรง
ใช่
เพราะว่าปฏิบัติทำงานมาตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย วันนี้วันแม่ไปทำกิจกรรมกันที่ไหนบ้างครับ
ไม่ได้ไป
ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยค่ะ
ไม่ได้ไปเลยใช่ไหมครับก็ทานข้าวกันที่บ้าน
ยังมีไปใส่บาตรค่ะมีใส่บาตรช่วง
ครับ
ใส่บาตรช่วงเช้าแล้วก็
เช้า
ครับ
ทานข้าวกับแม่
ครับคุณยายช่วงเช้าได้ไปทำกิจกรรมวันแม่ที่ไหนบ้างครับ
เมื่อเช้านี่นะคะก็เดินทางค่ะ
ครับ
<laughs> เดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ
กำลังเดินทางมากรุงเทพค่ะเพิ่งมา
อ๋อเดินทางกรุงเทพเหมือนกัน
มาค่ะค่ะ
ถึงรถติด
ครับ
ก็จะมาทำกิจกรรมที่
ค่ะ
อ๋อจะมาทำ
เนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
กิจกรรมที่นี่ คือคุณ ปู่กับคุณยายคุณตากับคุณยาย
มาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ครับมาจากกรุงเทพทั้งสองคนเลย
ค่ะใช่ค่ะ
รถติด
ค่ะติดมากโอ้โห
ครับ
รถติด
เนี่ยมาตั้งแต่10 โมงกว่าเพิ่งจะมาถึง หัวหินแค่5 โมงเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือก่อนที่เราเดินทางมาเนี่ยเราทราบข่าวเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ทราบค่ะทราบค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างครับเรากังวลมีความรู้สึกกังวลยังไงบ้างครับ
ทราบกันแล้ว เขา พูดถึงกังวลก็มีกังวลแหละค่ะเป็นธรรมดานะคะ
อืม อืม
ของคนทั่วไปมันก็ต้องมีกังวลบ้าง
ครับ
แต่ทีนี้ก็ ไม่วิตกมากอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือสิ่งที่เราอยากจะมาทำกิจกรรมที่หัวหินเนี่ยก็เนื่องในโอกาสวันแม่โดยเฉพาะเลยที่เราตั้งใจมาจากกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ครับแต่ก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ อยู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ เจริญนะคะขอบคุณ
ครับ
เป็นห่วงพ่อค้าแม่ค้าครับ
เนาะ
ครับ คุณลุงอยากจะฝากอะไรถึงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี้บ้างครับ
ที่ ก็ให้กำลังใจพวกเขา เพราะว่าก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเศรษฐกิจหัวหินเนี่ยโดยเฉพาะช่วง
อืม
เทศกาลวันสำคัญเนี่ยเราก็ทราบดีใช่ไหม คนจะขึ้นทั้งชาวต่างชาติอะไร แต่นี้มันเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย ภาพพจน์เราก็จะเสียไปหนึ่งเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
สองเรื่องเศรษฐกิจพ่อค้าแม่ค้าขาดรายได้
อืม
ซื้อมาเตรียมไว้ขายอะไรต่ออะไร น่าเห็นใจมากนะ
ครับ
กับฝีมือคนทำเพียงแค่ไม่กี่คน แล้วคิดไม่ดีเลย